อืม งั้น ฉันขอยืมหมดนี่เลยได้ไหม
เออ ยืมหมดนี่เลยเหรอ
นะเฟิร์นนะ เดี๋ยวฉันเอามาคืน นะนะนะ เอาชุดไหนเลือกได้เลยนะคะ
Lovely Kids Thailand
บีม ทำไมวันนี้มาเร็วจัง
พอดีนอนไม่ค่อยหลับอ่ะ
เป็นอะไรของเธอเนี่ยบีม ถอนหายใจอยู่นั่นแหละ น่ะ เอาอีกแล้ว เป็นอะไรก็บอกฉันมาสิ
ก็สอนนี้อ่ะเฟิร์น พอดี ฉันมีนัดกินข้าว
อันแน่ เธอมีแฟนแล้วเหรอบีม
บ้า ไม่ใช่แฟนหรอก ก็แค่คนคุย
ก็ดีแล้วนี่ แล้วเธอถอนหายใจทำไมล่ะ
ก็ฉันไม่มีชุดจะใส่ไปนะสิ
อืม ฉันเข้าใจแล้ว งั้นเย็นนี้เราไปช้อปปิ้งกันไหม
นั่นแหละที่ฉันเครียดอยู่ เงินฉันก็ไม่ค่อยจะมี
อืม งั้นเอางี้ละกัน เดี๋ยวฉันให้เธอยืมเสื้อผ้าก่อน เธอจะได้ไม่ต้องซื้อด้วย
จริงเหรอเฟิร์น เธอพูดจริงๆนะ
จริงสิ เรื่องแค่นี้เอง ทำไมจะช่วยเพื่อนไม่ได้ล่ะ
ขอบใจนะเฟิร์น เธอนี่ดีกับเราตลอดเลยอะ
จ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันเอามาให้นะ
ได้ได้ได้ หุยสวยอะเฟิร์น น่ารักอะ
ฉันตั้งใจเลือกให้เธอเลยนะบีม
ขอบคุณนะเฟิร์น
ป่ะเธอรีบไปเปลี่ยนชุดได้แล้ว เดี๋ยวจะไปสาย
ถ้าไม่มีเธอ ฉันคงไม่มีชุดสวยๆใส่แน่เลย
จ้า ไปเปลี่ยนชุดได้แล้วป่ะ
โอเค สวยมาก
เป็นไงบ้างครับ อาหารถูกปากคุณหรือเปล่า
ค่ะ ถูกปากดีมากเลยนะคะ
ครับ งั้นคุณบีมทานเยอะๆนะครับ
ค่ะ เออมีอะไรติดหน้าบีมหรือเปล่าคะ
วันนี้คุณบีมสวยมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะนี่คุณชอบใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมด้วยเหรอครับ
เออใช่ค่ะ พอดีบีมชอบสะสมเสื้อผ้าแบรนด์เนม
เหมือนผมเลย ผมก็ชอบใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนม เวลาใส่แล้วมันทำให้ดูดี คุณบีมว่าไหม
เออ ค่ะ
เอ่อผมไม่คิดเลยนะว่าจะเจอคนที่สไตล์เดียวกับผม
ค่ะ
ไว้ว่างๆเรามาทานข้าวกันใหม่นะครับ
บีม เป็นไงบ้าง โอเคไหม
ก็โอเคเลยแหละ เขา ชมว่าฉันสวยด้วยนะ
หูย จริงอ่ะ ฉันนี่เขินแทนเลย
คงเป็นเพราะชุดที่เธอให้ฉันยืมใส่ด้วยแหละ
แหม ไม่หรอก ชุดมันแค่เสริมเรา เธอสวยอยู่แล้วต่างหาก
เออเฟิร์น คราวหน้าฉันขอยืมชุดเธออีกได้ไหมอะ
ได้สิ จะใช้วันไหนล่ะ เดี๋ยวฉันเลือกมาให้
แต่ครั้งนี้ฉันขอไปเลือกเองได้ไหม ฉันจะได้ลองใส่ด้วย
เออ เอางั้นเหรอ
นะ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 
อืม ก็ได้
ขอบใจนะ เธอนี่ใจดีที่สุดในโลกเลยอะ
เธอก็พูดเกินไป
โหเฟิร์น เสื้อผ้าที่บ้านเธอเยอะจังเลยอะ
เธอเลือกได้เลยนะ ชอบตัวไหนก็บอก ไม่ต้องเกรงใจ
ขอบใจนะเฟิร์น อุ๊ยตัวนี้ก็สวย ตัวนี้ก็สวยเก็บไว้ อุ้ยสวยเนี่ย
โอ้ย เลือกมาซะเยอะเลยบีม สรุปเธอจะเอาตัวไหน
อืม ตัวนี้ก็สวย ตัวนั้นก็สวย ฉันเลือกไม่ได้อ่ะ อืม งั้น ฉันขอยืมหมดนี่เลยได้ไหม
เออ ยืมหมดนี่เลยเหรอ
ใช่ แค่นี้เอง ปกติเธอไม่ค่อยได้ออกไปไหนไม่ใช่หรอ นะเฟิร์นนะ เดี๋ยวฉันเอามาคืน นะนะนะ อย่างฉันคงไม่มีปัญญาไปซื้อชุดดีๆแบบเธอหรอก
อืม ก็ได้
ขอบคุณนะเฟิร์น
ดูแลเสื้อผ้าฉันดีๆด้วยนะ
ฉันจะดูแลอย่างดีเลยแหละ เสร็จแล้ว เอาชุดไหนเลือกได้เลยนะคะ เอาชุดนี้นะคะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะ ขอบคุณที่อุดหนุนนะคะ เสื้อผ้ามือสองค่ะ มาดูก่อนได้นะคะ ถูกๆทั้งนั้นเลยค่ะ
เอ๊ะ นั่นมันบีมนี่ ทำอะไรของเขานะ
เสื้อผ้ามือสองค่ะ เชิญดูได้ตามสบายนะคะ สวยๆ ทั้งนั้นเลย อ้าว คุณลูกค้า เฟิร์น
นี่มันเสื้อผ้าของฉันนี่ เธอเอามาขายเหรอบีม
เดี๋ยวก่อนเฟิร์น มันไม่ใช่อย่างที่เธอคิดนะ ฟังฉันก่อน
ฉันไม่ฟังอะไรทั้งนั้น หลักฐานคาตาขนาดนี้ เธอยังจะมาโกหกอะไรฉันอีก ฉันอุตส่าห์สงสารให้เธอยืมใส่ไป เพราะเห็นว่าเธอเป็นเพื่อน ไม่คิดเลยว่าเธอจะเอาของของฉันมาขายแบบนี้
เฟิร์น เราขอโทษ
ฉันไม่เคยทวงชุดของฉันจากเธอเลยสักครั้ง เพราะอะไรรู้ไหม เพราะฉันไว้ใจเธอไงบีม แล้วดูเธอทำกับฉันสิ
เฟิร์น ฉันขอโทษ เดี๋ยวถ้าฉันมีเงิน ฉันจะรีบเอาเงินมาคืนเธอนะ
ไม่ต้อง ฉันไม่ต้องการเงิน ฉันต้องการเสื้อผ้าที่เธอยืมของฉันไปทั้งหมด และเสื้อผ้าในส่วนที่เธอขายได้ไปตามคืนมาด้วยนะ ไม่งั้นฉันจะแจ้งความ
เฟิร์น เฟิร์น กลับมาก่อน โอ๊ย ทำไงดีเนี่ย เงินก็ไม่ค่อยจะมี แล้วใครซื้อไปบ้างเนี่ยฉันจะไปตามมาจากไหน โอ๊ย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝัน
Lovely Kids Thailand